ผมร่วงผมบาง ผมขาดร่วง
ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
อืมนี่เธอกับข้าวน่าทานจังเลยอ่ะไปซื้อที่ไหนมาเหรอ
ไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อเช้า นี่เธอลองกินนี่สิแกงเขียวหวาน นี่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 อ่ะนี่นะ ลองชิมดูอร่อยมากเลยแหละ อืมไก่ก็อร่อยนะรู้เปล่าอืม
จริงเหรอ ออกไปมาตอนไหนเนี่ย
อ่ะอิ่มละหาผลไม้ล้างปากหน่อยดีกว่า
นี่เธอทานผลไม้หลังอาหารทุกครั้งเลยเหรอ
ทำไมอ่ะฉันก็ทำแบบนี้ทุกครั้งไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
รู้ไหมว่าการทานผลไม้หลังอาหารเนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะ
จริงเหรอ เธอมั่วหรือเปล่า ฉันก็ทำแบบนี้ทุกครั้ง
ไม่ได้มั่วจริงๆเอามาอย่ากินอย่ากิน
อ่าฉันจะกิน ฉันอยากกินนี่นะอ่า
คุณผู้ชมคะในขณะที่สาวๆกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการรับประทานผลไม้หลังมื้ออาหารหลักแน่นอนค่ะว่าผลไม้นั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุนะคะแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆแต่ว่าการรับประทานผลไม้หลังมื้ออาหารหลักนั้นมีโทษมากกว่าประโยชน์ค่ะ จากการวิจัยของคณะผู้ศึกษาในทางวิชาการกลุ่มหนึ่งในสหรัฐอเมริกากล่าวว่าผลไม้จะมีกรดซึ่งสามารถย่อยด้วยตัวเองได้แต่ขณะเดียวกันต้องระวังอย่ากินผลไม้หลังอาหารทันทีต้องรออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพราะน้ำย่อยในผลไม้จะย่อยอาหารหลักจนสภาพน้ำย่อยหมดความเป็นกรดและทำให้ผลไม้ย่อยและถูกดูดซึมในลำไส้เล็กได้ช้าซึ่งหากย่อยไม่หมดก็จะทำให้เกิดการบูดเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารจนเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้องดังนั้นควรกินผลไม้ก่อนรับประทานอาหารหนักเพราะน้ำกรดในผลไม้จะย่อยได้ง่ายกว่าหรือทานผลไม้ขณะท้องว่างเพราะน้ำและกากใยในผลไม้จะช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายสามารถช่วยลดน้ำหนักได้หากกินผลไม้แล้วจะกินอาหารอื่นตาม คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่ยังรับประทานผลไม้หลังมื้ออาหารหลักนะคะก็ควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมดีกว่านะคะควรจะมารับประทานผลไม้ในช่วงเวลาว่างดีกว่าค่ะเพราะว่าจะได้รับประโยชน์จากผลไม้ไปเต็มๆค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรามาฝากกันวันนี้นะคะสำหรับคราวหน้าเราจะมีอะไรมาฝากกันนั้นก็ติดตามเคล็ดลับดีๆกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ